สวัสดีครับมาพบกับหมากกองโจรนะครับแต่ว่ากระดานนี้ยังไม่ได้เป็นกองโจรนะเพราะว่าเล่นกองโจรและอาจารย์เขาแบบ เก่งมากเลยเขารับกองโจรดีและเรายังไม่ได้ซ้อมแต้มที่อาจารย์เขาเล่นนะฮะเพราะงั้นเราก็ไม่เล่นนะครับ อะไรที่ว่าคิดว่าไม่มีแผนหรือว่าเรายังไม่ได้ซ้อมก็อย่าไปเล่นนะครับ ตรงนี้อาจารย์เป็นอีปุ้มนะครับเดี๋ยวมาปรับอีปุ้มกันนะครับสนุกแน่นอนครับ นี่แน่ ผมเล่นกับอาจารย์ท่านนี้ประมาณ8กระดานแล้วนะครับ 8 กระดานนี่ ก็ยังสูสีนะครับแต่ว่ากระดานนี้อาจารย์พลาดเนาะ8กระดานเนี่ยอาจารย์คะแนนเยอะกว่าผมนะครับก็คือคะแนนอาจารย์เขาแบบ ชนะประมาณ6กระดาน <laughs> ผมแพ้ไปหลายกระดานเลยนะฮะ ก็แต้มนี้อาจารย์เล่น เดินผิดนะครับ ก็เลยทำให้แพ้นะครับ มาดูกระดานที่2กันนะครับเราก็ยังไม่อยากเป็นกองโจรนะ <laughs> เพราะว่าอาจารย์เขารับดีมากนะครับแล้วก็อาจารย์จะรับถ้าเกิดว่าเปิดก่อนเนี่ยอาจารย์จะรับ3ตัวเรียงซึ่งผมยังถอนไม่หมดนะฮะยังไม่สมบูรณ์ก็เลยไม่อยากเล่นนะฮะ <laughs> มาเล่นแต้มง่ายๆดีกว่านะครับคือมาตรฐานนี่แหละ โอ้อาจารย์เป็นดาวเหนือนะครับอาจารย์ดาวเหนือนี่รับ รับมาตรฐานได้ดีนะครับ แต่จะดีที่สุดหรือเปล่าต่อเลยครับไม่ต่อ ลืมว่ะ แต่อันนี้ผมไม่ได้ต่อนะ <laughs> ลืมว่าไม่ได้ต่อแต่ว่าเนื้อได้เปรียบนะครับ <laughs> ได้เปรียบมหาศาลเลยครับตอนนี้ ไปครับขึ้นฮอตครับ อาจารย์นี่เก่งมากนะครับคนนี้นะครับ ก็ หลายกระดานแล้วนะครับที่ผมแพ้นะครับ <laughs> กินฮอตครับ เข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับไปครับ แบบไม่สนโลก <laughs> เอา อาจารย์ลืมหรือเปล่าอาจารย์ผมรอตั้งนานแล้วตรงนี้นะครับ อาจารย์หลบก่อนฮะ นี่เนี่ยต่อเรียบร้อยครับ2กระดานสวยๆครับแม่ อ่ะทีนี้เป็นกระดานท่านอื่นบ้างนะครับผมเปิดเป็นกองโจรเลยนะครับดูคะแนนอาจารย์เขาไม่น่าจะเยอะนะครับผมก็เลยเปิดกองโจร ตรงนี้นะครับถ้าเขาเล่นกองโจรด้วยเราก็จะเล่นกองโจรนะฮะแต่ว่าเราจะเป็นกองโจรอาจารย์สืบนะครับซึ่งก็จะรับกองโจรได้ดีระดับหนึ่งโจรเจอโจรเราต้องเจอหมัดแก้นะฮะ <laughs> ก็คือแก้ด้วยโจรอาจารย์สืบนะฮะ ไป แต่ถ้าเราเปิดโจรสามเหลี่ยมหรือว่าโจร สามเหลี่ยมสั้น โจรทรงดาวหรือว่าโจร5แต้มนี้ ไม่น่าจะไหวนะครับ มันไม่ได้เปรียบนะครับตรงนี้ก็ต่อเลยนะครับนี่จบเลยนะครับ ก็ นั่งเฝ้ากันคนละลูกนะฮะแต่ว่าลูกเราอยู่สูงกว่านะครับ <laughs> ไปครับต่อเลยครับเนี่ยตรงนี้ก็ได้เปรียบนะครับ จ่อฮอต2ตัว เขาก็2นี่หว่า ได้เปรียบตรงไหนวะ เอาเป็นว่าเราจะ3แล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้ ไอ้หมายเลข10แล้วก็เฝ้าหมายเลข1อย่าให้ออกนะครับ นะจะกินก็อุดไว้นะครับ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ ตรงนี้อาจารย์ไม่มีตาเดินนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับแม่สวยงามครับ อีกสักกระดานหนึ่งนะครับกับอาจารย์เมื่อกี้นะครับไปกันเลยครับเมื่อกี้อาจารย์ก็เปิดกองโจรเราก็เปิดกองโจรเนี่ยโจรเจอโจรนะฮะ มาดูที่เหลี่ยมกันนะฮะตอนนี้อาจารย์ไม่เล่นโจรแล้วนะฮะ <laughs> คิดว่าไม่น่าจะสู้ไหวก็เลยเปลี่ยนเป็นมาตรฐานนะครับซึ่งก็ ไม่น่ารอดนะครับ <laughs> ดูจากทรงแล้วนะครับอาจารย์ตรงนี้เล่นได้หลายแบบนะครับอาจารย์ก็เลือกที่จะต่อนะครับ ถ้าบางคนนี่ขึ้น30 25นี่จะกดดันนิดนึงหมายถึงว่าฝั่งเรานะครับจะเสียเปรียบนะครับแต่ก็หาเสมอได้นะครับผมถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าวันไหนมีว่างๆก็ถ้าเกิดว่าเจอ30 25เดี๋ยวผมถอดเรียบร้อยแล้วก็ จะมาเล่นให้ดูนะครับ โอเคไปครับ ต่อเลยครับนี่แน่ ไปจ่อไว้นะครับ รอบที่แล้วนะครับเราไป รอบที่แล้วเราไป19 24นะครับรอบนี้เราไป23ดีกว่าเนาะ กดดันได้ดีกว่านะครับนี่แน่อาจารย์เข้ากินก็ ให้เลยนะครับ <laughs> เส้นเลยนะครับ แล้วก็เข้ากิน2ลูก ยังไงดีครับหนีไม่ออกนะครับ แต้มนี้นะครับโอเคสวยงามครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ มาดูกันสัก2กระดานนะครับอาจารย์เพื่อนๆนะครับเนี่ยเจอกับท่านนี้นะครับผมก็ชนะไปหลายกระดานแล้วนะครับ4กระดานชนะ5กระดานชนะไป4กระดานเห็นจะได้นะครับ <laughs> อาจารย์เขาคะแนนไม่เยอะแต่ว่าฝีมือใช้ได้เลยนะครับเดินถูกนะครับ <laughs> แต่ว่าจะถูกหมดหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับเป็นรูปเสมอนะครับ ตรงนี้เป็นรูปเสมอนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องสืบอะไรมากนะครับเสมอแต่ถ้าเราอยากจะชนะเราก็ต้องมีเหลี่ยมนะครับ <laughs> ไปครับเนี่ยเราก็เปิดกินนะฮะเปิดกินก็ เสมอนะครับนี่รูปนี้เสมอนะครับไม่ต้องสืบนะครับ ถ้าเราอยากชนะเราก็ต้องมีเหลี่ยมนะครับมันเสมอได้นะครับลูกนี้ถ้าจะเสมอก็18ไป12กินฟรี1ลูกเขาก็ มันเสมอทันทีนะครับ8ไป12นี่เสมอทันทีนะครับไม่ต้องสืบอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเสมอเราก็เหลี่ยมนิดนึงนะครับ <laughs> รูปนี้ก็ยังเสมอนะครับ นี่เขาหลบนะฮะถ้าไม่หลบเมื่อกี้กินฟรีนะจ๊ะ ทีนี้ เขาเดินมาแบบนี้ เป็นรูปที่เสียเปรียบนะครับรูปที่ดีก็คือต้อง30 25นะครับเป็นรูปที่เสมอนะครับ30 25หรือว่า3เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง30 26นะฮะ มันจะเสมอนะครับ30 26นะครับ30 25แพ้นะครับ แล้วก็27ไป23นี่เสียเปรียบนะครับก็ เสียเปรียบถามว่าเยอะไหมเยอะมากถึงขั้นแพ้เลยเอาง่ายๆว่าแพ้นะครับแพ้ยังไงไปดูกันนะครับ นี่แน่ อยู่ดีๆก็เปิดบ้านให้โจรเข้านะครับ <laughs> นี่แน่ไม่มีตาเดินก็ต้องเส้นนะฮะถ้าไม่เส้นเราก็ เมื่อกี้ถ้าไม่เส้นก็เราก็ต่อ2เหมือนเดิมนะครับก็เสียเปรียบ1ลูกเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้เราก็ใจดีนะครับเดี๋ยวจะให้กิน2นะครับเมื่อกี้ <laughs> ไปครับแม่กินนะฮะรับประทานจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูกระดานที่2กันนะครับเมื่อกี้เราชนะแล้วนะครับเราก็เล่นโจรเสี่ยงได้นะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเราแพ้ขึ้นมาโจรเสี่ยงแพ้ขึ้นมาก็ยังคะแนนเสียไม่เยอะนะครับเพราะว่าคะแนนเราเยอะกว่าแล้ว <laughs> เราก็เสียนะครับแต่ว่าเสียไม่เยอะนะ ตรงนี้ก็ เป็นรูปเสมอนะครับก็ไม่ต้องสืบอะไรมากนะครับก็ลองไปเล่นดูนะครับเป็นรูปเสมอนะครับ โอเค นี่ก็ยังเสมออยู่นะครับถ้าอยากให้เสมอไวๆก็18ไป15ต่อคนละ3 3นี่คือเสมอนะครับก็ไปเล่นยังไงก็เสมอนะครับ <laughs> ทีนี้ เราชนะมาแล้วเนี่ยเราก็เสี่ยงได้นะครับจะได้จบไวๆนะครับหมายถึงถ้าแพ้ก็แพ้เลยนะครับแต่ถ้าชนะก็สนุกนะครับ ตรงนี้จานเดินพลาดนะฮะ จริงๆต้องอุดนะครับเมื่อกี้ โอเคกิน3ตรงนี้ก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะฮะ เราจ่อฮอตไปแล้วนะครับกินครับ กินอีกครับแม่ตามติดชีวิตเลยนะครับนี่แน่ <laughs> เอากินตรงนั้นเข้าตรงนั้นก็ ยิ่งไวเข้าไปใหญ่เลยนะครับนี่แน่ <laughs> โอ้เรียบร้อยเลยนะครับทีนี้ก็รอรับประทานของฟรีนะครับเดี๋ยวเขาประเคนมาให้เองนะครับไม่ต้องไปไล่ไม่ต้องไปอะไรเลยนะครับ แม่สวยงามเลยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ